สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Biz Connect นะครับวันนี้ผมนภจักร อัตนนท์ทำหน้าที่แทนคุณพัฒน์จินตนกุลนะครับ Biz Connect วันนี้วันพุธนะครับกับช่วงเปิดหน้าจอที่เราจะคุยถึงความเคลื่อนไหวบนโลกหน้าจอของอินเทอร์เน็ตนะครับหน้าจอคอมพิวเตอร์และโลกออนไลน์วันนี้รับกระแสการแข่งขันฟุตบอลเมื่อวานนี้ครับเมื่อคืนนี้นัดหยุดโลกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้เรอัลมาดริดไป1-2 พูดถึงทีมฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหนึ่งทีมที่มีแฟนในประเทศไทยเนี่ยเยอะที่สุดทีมหนึ่งเราจะคุยกับแฟนเพจ Devil Magazine นะครับเป็นหนึ่งในแฟนเพจที่มีคนเข้าไปกดคลิกแล้วก็ติดตามผลงานอยู่มากที่สุดเพจหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันในช่วงเปิดหน้าจอครับ